ฉันให้เธอล้านหนึ่ง เธอต้องหายไปเดี๋ยวนี้
งั้นฉันจะทำให้ผิดหวังได้ไง ใครบ้าง จะไม่รักเงินนะ
นางส่งทิ้งเหอจอมเจ้าเล่ห์นี่ ร้ายกาจจริงๆ
หนักจะสิบห้าแล้วยังให้คนอื่นมาสงสารอีกเหรอ ฉันปวดเอว ที่เธอยังดูได้ทั้งคืนเลยกวนเหมือนกันนะเนี่ย หมดเวลาแล้วปิดไลฟ์ก่อนนะ
ซ่องจิงเหอ เธอนี่หน้าไม่อายมาแย่งแฟนตัวยงฉัน
ฉันจะไปรู้ได้ไงเธอทำตัวแอ๊บแบ๊วอ่อนอ้อนทุกวัน ยังเสียแฟนตัวยงไปอีก เราไปฝึก skill ใหม่ๆมาดีไหม
ซ่องจิงเหอ อย่าคิดนะว่าด่าคนแล้วจะมียอดวิว วันนี้จะทำให้เธอลงไปกองกับพื้นเลย จัดการ อ้า ซ่องจิงเหอ ฝากไว้ก่อนเถอะ โมโหชะมัดเลย
ช่างมันไปกัน
ฆาตกรรมทิ้งศพเหรอ เชี่ยเอ้ย เหนื่อยเป็นบ้าเลย ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นว่ายังหายใจอยู่ เดี๋ยวนะ ทำไมคนคนนี้ ดูคุ้นๆจังเลย นี่มันซุปเปอร์สตาร์คนนั้นไม่ใช่เหรอ เซินซิงหยาง
สันสิงหยางสันสิงหยาง สันสิงหยางผมรักคุณนะ
ใบหน้าซุปตาฟ้าประธาน แค่นอนเฉยๆแบบนี้ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำให้สาวๆหลงมาแล้วกี่คน แล้วทำไมถึงยัดเขาใส่กระสอบแบบนี้ล่ะ ฆาตกรรมทิ้งศพเหรอ โชคดีนะที่ฉันมาช่วยคุณไว้ ไม่งั้น คุณคงไปรอความตาย อยู่ในถังขยะแล้ว <laughs> รอฟื้นเมื่อไหร่ ต้องขอบคุณฉันให้ดีๆด้วยล่ะ หรือไม่ ก็เข้ามาในไลฟ์ฉันแล้วก็ให้ทิปฉันสักล้านสองล้าน ถ้าเป็นงั้นคุณว่าไงล่ะพ่อซุปเปอร์สตาร์
ปวดหัวจัง
นี่
ใครนะ เธอเป็นใคร
นี่
เธอคือ
เซินซิงหยาง คุณฟื้นแล้วเหรอ
ที่รักเหรอ?
<laughs>
คุณจะแต่งงานกับผมไหม นี่ ที่รัก ตื่นได้แล้ว ตื่นมาทานข้าวเร็ว
ฉันส่งทิ้งเหย อินฟลูตัวเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จัก ทำงานขยันขันแข็ง ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา ไม่คิดเลยว่า
อาหารเช้าพร้อมแล้วมาชิมดูสิ
ประสบการณ์เหลือเชื่อของฉันราวกับฉากในละคร พาผู้ชายคนหนึ่งกลับบ้าน ไม่คิดเลยว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์ แถมยังโดนตีหัวจนสมองเสื่อม จะไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครก็แล้ว ยังพูดเหมือนในละครรักไอดอล เข้าใจผิดว่าฉันเป็นเมียเขาอีก ไอดอลหนุ่มชื่อดังเซินซิงหยาง ตอนนี้กลายมาเป็นพ่อบ้านของฉัน
คิดอะไรอยู่เหรอ
ตอนแรกตั้งใจว่าพอเขาตื่น ก็ถือโอกาสรีดไถเงิน แต่ตอนนี้เขาจำอะไรไม่ได้เลย ถ้าแจ้งตำรวจ อาจจะคิดว่าฉันลักพาตัวเขามาก็ได้
ไม่อร่อยงั้นเหรอ ผมจำไม่ค่อยได้ว่าเมื่อก่อนทำยังไง รสชาติไม่ถูกปากคุณเหรอ
ส่วนซิงหยาง คุณจำเรื่องเมื่อก่อนไม่ได้จริงๆเหรอ
อืม
ไม่รู้สึกว่าช่วงอายุของเราสองคนห่างกันไปหน่อยเหรอ
ไม่เป็นไร ผมจำคุณได้นี่ คุณแก่กว่าผมแต่ผมไม่รังเกียจเลย อีกอย่างคุณดูแลผมมาตั้งหลายปี ในใจผมไม่มีใครเทียบคุณได้เลย
หมอนี่ก่อนโดนตีหัวเข้า กำลังแสดงละครเรื่องไหนอยู่เนี่ย ดูพูดจาเข้าสิ น้ำเน่าอะไรปานนั้น
ซ่งทิ้งเหอ ฉันไว้หน้าเธอแล้วใช่ไหมฮะเธอหายไปไหน
ขอโทษค่ะพี่คาย ฉันเพิ่งไปทำจมูกมาใหม่ หน้ายังบวมอยู่เลยค่ะ
อย่ามาตอแหลใส่ฉันนักเลย ใครๆก็เป็นแบบเธอหมด แล้วฉันจะจ่ายเงินเลี้ยงพวกเธอมาทำไมวะ
พี่เองก็หาเงินได้ตั้งหลายทาง ขาดฉันคนเดียวไม่เป็นไรหรอก
รีบกลับมาไลฟ์เดี๋ยวนี้ เดือนนี้ถ้าเธอไลฟ์ไม่ครบร้อยชั่วโมงแล้วก็ ก็จ่ายค่าปรับผิดสัญญามาซะ อีกอย่าง เธอไปแอบนัด แฟนตัวยงคนไหนลับหลังหรือเปล่า ฮะ
พี่ข่าย พี่พูดอะไรของพี่คะเนี่ย ฉันจะกล้าทรยศพี่ได้ยังไง
ถ้าเธอกล้ารับงานลับหลังฉัน รับรองว่าเธออยู่ในวงการนี้ต่อไม่ได้แน่
แต่เรื่องซ่อนคนไว้น่ะจริง
รีบกลับมาเดี๋ยวนี้เลย มีงานให้ทำ อย่ามาทำลายชื่อเสียงของฉัน
ใบไม้ที่พัดปลิว
สามสองหนึ่งอีกครั้งค่ะเอามาอีกรอบ
เป็นอะไรเหรอ
ปกติทำงานหนักมากใช่ไหม
มีงานที่ไหนไม่หนักบ้างล่ะ คุณก็ดู ที่เรากินที่เราใช้ในแต่ละวันสิ มีอันไหนที่ไม่ได้มาจากงานล่ะ
แต่ผมไม่อยากให้คุณลำบากขนาดนี้ ผมได้ยินหมดแล้ว คนคนนั้นไม่ดีกับคุณเลย
ก็ต้องแน่นอนสิ เขาเป็นเจ้านายฉันนี่ เขาไม่หักค่าคอมฉันก็ขอบคุณตระกูลเขาแปดชั่วโคตรแล้ว
ผมจะดูแลคุณเอง จะไม่ให้คุณลำบาก
<laughs> เอาน่าไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ แต่นี่ก่อนจะหมดสติแสดงบทอะไรมากันแน่เนี่ย
ผมไลฟ์ได้ เลี้ยงคุณได้นะ
จริงๆฉันก็ไม่ได้ลำบากอะไรสักหน่อย มีงานไหนกันที่ไม่หนักบ้าง คุณรีบรักษาให้หายก่อน แล้วค่อยออกไปทำงานหาเงินดีไหม
ผมไม่ชอบเจ้าข่ายคนนี้เลย
ได้ พรุ่งนี้ฉันจะไล่เขาออก
สัญญาแล้วนะ
<laughs> งั้นคุณชายก็รีบฟื้นความทรงจำซะสิ แล้วจ่ายค่าชดเชยให้ฉันสักสิบยี่สิบล้าน เอานะ คุณรักษาตัวอยู่ในบ้านไปก่อน ฉันไปบริษัทหน่อยเดี๋ยวกลับมา จริงปะเนี่ยคุณชาย แฟนคลับคุณเอาฉันตายแน่ เออ งั้นก็ฝืนใจทำไปก่อนแล้วกัน เบ้าหน้าฟ้าประธานนี่อันตรายจริงๆ
หัวหน้าสบายใจได้ครับเส้นสิงหยางหนีไม่ได้แน่ คืนนั้นถ้าไม่มีใครช่วยมันแล้วก็ เออเออเออ วางใจได้ครับ ผมจะตามสืบให้ได้ นั่นใคร
ที่แท้คืนนั้นคนที่ทำร้ายเซินซิงหยางก็คือเขานี่เอง มีคนบงการอยู่เบื้องหลังเขาด้วย
เธอเข้ามาได้ไง
ก็พี่สั่งให้ฉันรีบกลับมาไม่ใช่เหรอ
ในที่สุดก็โผล่หัวออกมาสักที จมูกใหม่เธอล่ะ หน้ายังบวมอยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่ข่ายเนี่ยฉลาดจริงๆ ดูออกแล้วแต่ไม่ยอมพูดออกมา ก็แค่เล่ห์เหลี่ยมเล็กๆเอง ฉันก็รีบกลับมาหาพี่แล้วนี่ไง
ส่งทิ้งเหอ เธอรู้ไหมว่าตำแหน่งของเธอในเซิ่งซิงทุกวันนี้ก็เป็นเพราะฉันพาเธอเข้ามาในตอนนั้น
แน่นอนสิคะ ไม่งั้นที่ฉันไป จับใครด่าใครรับมือสู้กับใคร คงโดนบริษัทแบนไปตั้งนานแล้ว
รู้ตัวก็ดี เออ โอกาสมาแล้ว ดูว่าเธอจะฉลาดพอไหม
<laughs> ยังจะมีโอกาสดีอะไร ตกมาถึงฉันอีกเหรอคะ
โอกาสนี้เนี่ย ใหญ่มากทีเดียว เดือนหน้าผู้บริหารแห่งจงซื่อกรุ๊ปจะมา มาดูงานที่เซิ่งซิงสักหน่อยนะสิ
จงซื่อ คือผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทเราน่ะเหรอคะ
ถูกต้อง ถึงเวลานั้น ทั้งเธอ จือฉิง กับม่านฉี ต้องตามฉันไปเพื่อทานข้าวกับเขา
ไอ้แก่เจ้าเล่ห์พอหลับตายิ้มมุมปากก็ไม่รู้กำลังคิดอะไรอีก พี่ขายดูสิคะ รอบนี้เป็นระดับไฮเอ็น ม่านฉีก็เอาใจเก่ง จื่อชิงก็ว่านอนสอนง่าย แค่นี้ก็พอแล้วนี่ ปากฉันเนี่ย พี่เองก็รู้ ฉันไม่ยุ่งดีกว่า
<laughs> ต้องการเงินไม่ใช่เหรอ อาศัยแค่ live stream หนึ่งวันยี่สิบชั่วโมง ยังไม่เท่ามื้อนี้เลย
พี่ พี่ชอบด่าฉันไม่ใช่เหรอ ว่าหนึ่งอ่อนอ้อนไม่เป็น สองอ่อนหวานไม่พอ เลยต้องขายบุคลิกปากจัดแบบนี้ ถ้าเกิดเคยชินไปแล้วไปใช้ทีเด็ดด่า ด่าเขาที่นั่น ทำให้ธุรกิจของบริษัทเราพังคงไม่ดีแน่
ส่งทิ้งเหอะอย่ามาอวดฉลาดกับฉันไปหน่อยเลย เธอรู้ไหม คนที่อยากทานมื้อนี้ไม่กี่คน ฉันกำลังให้โอกาสเธออยู่ อย่างโง่ไปหน่อยเลย กลับไปคิดให้ดีๆ แล้วค่อยมาตอบฉัน
ตกลงใครกันแน่ที่อยากฆ่าเซินซิงหยาง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าข่าย
ฮะ ซ่งทิงเหอ สีหน้าใช้ได้นี่ ทำไมไปก่อเสียคนไหนมาอีกล่ะ
นั่นสินะ ถ้าว่าเรื่องดีๆแบบนี้ ทำไมไม่ตกถึงเธอบ้างนะ เสียดายหุ่นแบบเธอแย่เลย เสียใจแทนเธอเลยเนี่ย
เฮ้ยเธอ หน้าด้านไร้ยางอาย อย่าคิดนะว่าหนีวันแรกได้ จะหนีวันที่สิบห้าได้
ไม่มีทางเลือกวันสู้ที่เหมาะสมได้หรอกเธอก็อย่าสนเลยว่าวันแรกหรือวันที่สิบห้าม่านฉี เราต่างก็เป็นเพื่อนสาวบริษัทเดียวกัน จริงๆแล้ว เธอมีอะไรพูดกับฉันตรงๆได้เลย เรามาถ่ายวิดีโอแล้วโพสต์ลงเน็ตให้แฟนคลับช่วยตัดสินดูไหม
นี่ ซ่องทิ้งเหอเธอกล้าถ่ายฉันเหรอ
อ่ามั่นฉีเบบีอยากให้ฉันร้องเพลงถ้ามันเก่งให้ฟังไหม มาเดี๋ยวฉันให้จังหวะ
เธอ
สวีม่านฉีเข้ามาได้แล้ว
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ทำไมเพิ่งกลับมาล่ะ
เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไรไป
วันนี้ผมเป็นห่วงคุณทั้งวันเลย อยากโทรหาคุณ แต่ว่าผมเพิ่งนึกออกว่าผมจำเบอร์คุณไม่ได้
คนจำได้สิถึงจะแปลก
ผมจำช่องทางการติดต่อคุณไม่ได้ ไม่รู้ด้วยว่าบริษัทคุณอยู่ไหน ผมนึกไม่ออกจริงๆ พอนึกทีไรใจผมก็เจ็บปวดทุกครั้งเลย
นิยายรักเนี่ยทำร้ายคนมามากจริงๆ งั้นนอกจากคุณจะจำฉันได้แล้ว คุณยังจำเรื่องอื่นๆได้อีกสักนิดนึงไหม
ไม่เลย พอฟื้นขึ้นมาก็เห็นคุณเป็นคนแรก
เป็นไปได้ไหมว่าคุณอาจไม่รู้จักฉันด้วย
เป็นไปไม่ได้ ผมเห็นคุณครั้งแรกแล้วผมรู้สึกคุ้นเคยเลย ความรู้สึกหลอกไม่ได้หรอก
คุณเคยอะไรกันเล่า คนที่ไหนเขาเก็บผู้ชายจากข้างถนน แล้วเขาล่ะ รู้จักไหม
อ่าฮะอ่า
เสินซิงหยางเป็นอะไร
ปวดหัวจังอ่า
พอแล้วพอแล้ว
เออ เออ
ไม่ต้องนึกแล้วไม่ต้องนึกแล้วพระเจ้าช่วย
เออที่รัก ถ้าผมบอกว่าแม้แต่ชื่อคุณผมก็จำไม่ได้ คุณจะโกรธผมไหม
พี่ชาย คุณเพิ่งรู้เรื่องนี้เหรอเนี่ย
ทิ้งเหอ
มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไร แค่อยากเรียกชื่อคุณ วันนี้อยากกินอะไร ผมจะไปซื้อที่ตลาดมาให้
ฉันกลัวว่าถ้าคุณโผล่ไปที่ตลาด ตลาดต้องแตกแน่สีหม่านฉี เข้าประตูแบบนี้จะถ่ายคลิปเหรอ บ้าไปแล้วหรือไง
ใช้เวลาเปิดประตูตั้งนาน เธอซ่อนเสียไว้ในบ้านหรือไง
ฉันว่าเธอต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ
ทิ้งเหอะม่านฉีไม่ได้มาหาเรื่องทะเลาะหรอก มีเรื่องสำคัญมาปรึกษานะ
ใครนะ นางเหรอ จะมาปรึกษาฉัน
ถ้าไม่ใช่เพราะจือฉิง ฉันคงไม่มาหรอก
ทิ้งเหอะเธอเชื่อฉันนะ พวกเราเจอเรื่องหนึ่งมาเลยมาปรึกษาเธอจริงๆ
ได้ สิบนาที ถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็รีบออกไป
ได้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 
ทิงเหอบอกว่าพนักงานเก็บค่าไฟ แต่ฟังดูแล้วไม่เหมือนเลย ดุขนาดนี้ ทิงเหอจะเป็นอันตรายไหมเนี่ย
พูดมา มีเรื่องอะไรกันแน่
ทิงเหอ เธอรู้เรื่องที่พี่ข่ายจัดแจงให้เราไปทานข้าวกับจงซื่อกรุ๊ปไหม
เรื่องนั้นเขาบอกฉันแล้วมีอะไร
ทำไมเธอไม่ตอบตกลงล่ะ
ทำไมฉันต้องตอบตกลงด้วย เธอคิดว่าเจ้าข่ายหวังดีกับฉันจริงเหรอ เรื่องดีๆจะตกมาถึงฉันได้ยังไง
เจ้าขายเขามีเจตนาแอบแฝงจริงๆ ที่จริงแล้วเขาแค่อยากใช้โอกาสนี้ ประจบประธานแห่งจงซื่อกรุ๊ปจงเฉิงพาพวกเรา พาพวกเรา
แล้วไง พวกเธอมาหาฉัน เพื่อจะไม่ไปงานเลี้ยงนี้เหรอ
ซ่งทิงเหอ ฉันรู้ว่าเธอดูถูกฉัน คิดว่าฉันไลฟ์ทำตัวสะดิดสะดิ้งไปวันๆ แต่ทุกคนก็เหมือนกันนี่ ออกมาหาเช้ากินค่ำ ไม่ถึงกับต้องขายตัวเองนี่ ถูกไหม
ปีที่แล้วเธอยังจำชิงชิง อินฟลูที่ติดอันดับหนึ่งได้ไหม หลังจากไปทานข้าวที่จงซื่อ นางก็ไม่เคยไลฟ์อีกเลยอะ
เจ้าไข่บอกกับเราว่านางฉีกสัญญาจะกลับบ้าน ตอนมาถึงได้รู้ ว่าถูกมอมเหล้าบนโต๊ะเหล้านั่น แล้วบังคับ ไอ้นางถ่ายรูปแบบนั้น
ทิ้งเหอะ ฉันออกมาไลฟ์ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด ถึงจะลำบากแค่ไหนก็ยอมได้ทั้งนั้น แต่ว่าเรื่องแบบนี้ ทิ้งเหอะ ฉันรู้ว่าเธอมีไอเดียที่สุด
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องมาขอร้องนางหรอก ดูท่าทางนางสิ มันจะอยากช่วยเราไหมล่ะ ไปกันเถอะ
ม่านฉี ทิ้งเหอ
หยุดก่อน ช่วยพวกเธอน่ะได้ แต่ฉันมีเงื่อนไขหนึ่งข้อ
ฉันว่าแล้วเธอไม่ใจดีขนาดนั้นหรอก
ง่ายมาก ต้องทำตามที่ฉันสั่งทุกอย่างเท่านั้น
ทำไมต้องฟังเธอด้วย
ได้สิได้เลย ไม่มีปัญหาเลย
โอเค งั้นพวกเธอก็ไปบอกเจ้าไข่ ว่าทานข้าวครั้งนี้ พวกเราจะไป
อะไรนะ
อะไรนะ
ผมไม่ให้คุณไป
ทำไมคุณถึงไม่ให้ฉันไปล่ะ
พวกเขาก็บอกแล้วไงว่างานนั่นอันตรายเกินไป
ฉันรู้อยู่แล้ว ฉันแค่อยากไปจับตาดูคนที่ทำร้ายคุณไงพี่ชาย คุณเป็นห่วงฉันเหรอ
อืม
วางใจเธอ ไปตั้งหลายคนไม่เป็นไรหรอก
แต่พวกคุณเป็นผู้หญิงหมดเลยนี่ ผู้หญิงควรได้รับการปกป้อง
<laughs> ฉันทำงานมาก็ตั้งหลายปี ในที่สุดก็ได้ยินผู้ชายพูดอะไรปกติสักที
ฉันพูดไม่ถูกเหรอ
ไม่ใช่ คุณพูดถูกมากเลย ชักสงสัยแล้วสิพวกคนโง่อยู่ในเน็ตหมดเลยเหรอ
ที่รักคุณฟังผมนะ มันอันตรายเกินไปอย่าไปเลยนะ
แต่ฉันสัญญากับพวกเขาไว้แล้ว ถ้าฉันไม่ไปแล้วก็ พวกเขาจะเป็นอันตรายเอา
งั้นผมจะไปด้วย
ฮะ?
นี่ซ่งทิงเหอเธอให้เราฟังคำสั่งเธอถึงตอนนั้นอย่าทำพลาดเองล่ะ
ตกลงกันแล้วว่าจะฟังฉันก็ช่วยพูดให้มันน้อยๆหน่อย
หานี่
เอาล่ะอย่าทะเลาะกันเลยอย่าลืมสิตอนนี้พวกเราอยู่ฝ่ายเดียวกันแล้วนะ แล้วนี่คือ
อ๋อ กำลังเสริมน่ะ
กำลังเสริมเหรอ ไปหาผู้ชายป่าเถื่อนแบบนี้มาจากไหนเนี่ย
สีมั่นฉีถ้ายังพูดไร้สาระอีกฉันจะกลับเดี๋ยวนี้ รอตรงที่เราตกลงกันไว้นะ อย่าไปเพ่นพ่านที่ไหนล่ะ ไปกัน
ประธานจงครับคุณวางใจได้เลย
ได้
เกิดอะไรขึ้นทำไมมาป่านนี้
เฮ้ยนายเนี่ยนะกับสาวสวยจะดุทำไม แหมเจ้าข่าย นายนี่ตาถึงนั่นเนี่ย
<laughs>
สาวสวยในสังกัดคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ
ประธานจงคะ พี่ขายเราชื่อเสียงเลื่องลือมากมองการไกลพัฒนาตัวเองไม่ขาดอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ
อุ้ยแหมแม่หนูคนนี้ปากหวานดีจังเลยฉันชอบ
ประธานจงคุณชอบก็ดีแล้วครับมามาไปนั่งกันก่อนดีไหมเอ้าม่านฉีจือฉิงนั่งข้างประธานจง
เอ้ย
ประธานจงวันนี้ขอโทษจริงๆนะครับที่สาวๆเหล่านี้เสียมารยาทมาช้าหน่อยลงโทษตัวเองดื่มสามแก้วไปเลย
นายนี่ละก็ เอาฉันมาเบ่งอำนาจอีกแล้ว
<laughs> เปล่านะครับนั่งเบื่ออยู่ทำไมฮะ
ประธานจงฉันดื่มไม่เก่งเท่าไหร่ค่ะงั้นแบบนี้ไหมคะฉันดื่มชาแทน
แบบนี้ดูไม่เหมาะสมนะ
บอกพวกเธอไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่องจริงเหรอเป็นอะไรกันฮะ
ประธานจงอย่าโมโหเลยสามแก้วนี้ของจื่อฉิงฉันดื่มแทน
เฮ้ย ดื่มแทนเหรองั้นสามแก้วไม่ได้ต้องเพิ่มสองเท่า
ประธานจงได้เลยค่ะตอนนี้คุณใหญ่ที่สุดแล้วสั่งมาได้เลยหกแก้วไปเลย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเจ้าข่าย แม่ทัพฝีมือดีลูกน้องก็ไม่ธรรมดา
ประธานจงคุณพูดถูกที่สุดเลยขอรับงั้นแม่ทัพคนนี้คุณจะดื่มแทนด้วยไหมคะ
<laughs> เออ
โห
เนี่ย
อืม ต้อง ต้องดื่มสิ
ได้ครับผมดื่มแทนแก้วหนึ่ง แด่ท่าน อ้อ
ตายแล้วประธานจงคุณไม่รู้หรอกว่าพี่ขายเราเก่งแค่ไหน วันนี้ขอใช้พื้นที่ของคุณให้เขาโชว์หน่อยดีไหมคะพี่ขาย
อืมมา เสียวข่ายแก้วเดียวไม่ได้หรอก เมื่อกี้หนูคนนี้
ทิงเหอฉันชื่อทิงเหอค่ะ
ใช่ ทิ้งเหอดื่มไปหกแก้วแล้วนายดื่มเป็นแก้วที่เจ็ด
ได้ครับประธานจงในเมื่อคุณพูดแล้วเจ็ดแก้วก็เจ็ดแก้ว <laughs> แด่ท่าน
เยี่ยม
คุณนี่เก่งจริงๆดื่มให้อีกแก้วนะคะ
เอาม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 า อืม
ดื่มเลยค่ะดื่ม
ดีดีดี เอาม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 า อ่ะ
ประธานจง
เออ
พี่ไข่ดื่มอีกแก้ว
พี่ไข่ดื่มอีกดื่มอีก
เออ
ขอดื่มกับพี่นะเต็มแก้วไปเลย
พี่ไข่นับถือนับถือ มามามาอีกสองแก้ว
เออ อืมอืมเออ
พี่ไข่ตายแล้วพี่ไข่พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
เออเออ
หัวสีหรานรู้จักไหม
ค่ะ
น้องสาวฉันจงเสี่ยวฉีรู้จักไหมหัวสีหราน เป็นผู้จัดการน้องสาวฉัน เก่งมากเลยนะ คนแบบพวกเธอน่ะนะปั้นใครคนนั้นก็ดัง เสนซิงหยาง เสนซิงหยางรู้จักไหม ก็เป็นผู้จัดการเสนซิงหยางนั่นแหละ ฉัน เป็นคนปั้นมันดังกับมือ ผู้จัดการของมันน่ะ ยังต้องเห็นแก่หน้าฉันเลย
ประธานจองคุณเก่งตั้งขนาดนี้อยากปั้นใครให้ดังก็ปั้นได้เลยใช่ไหม
<laughs> เธอนี่ฉลาดจริงๆ ฉันบอกอะไรให้นะ มาอยู่กับประธานจงสิ ฉันเซ็นสัญญาให้เลย ให้พวกเธอมาเข้าทีมร้องเพลงถ่ายหนังเข้าวงการบันเทิง
ประธานจงเราจะเข้าวงการได้ยังไงคะ
เอ้ย วางใจฉันเถอะน้องสาวหน้าตาแบบพวกเธอน่ะ ยังดีกว่าซนซิงหยางอะไรนั่นเยอะแพ็กเกจจิ้งน่ะ เข้าใจใช่ไหม
ประธานจงเสินซิงหยางไปถึงไอดอลตัวท็อปพวกเราคนไหนจะเทียบได้ล่ะคะ
ไอดอล ตัวท็อปเหรอ <laughs> มันเป็นน้องเขยฉันต่างหาก
เซินซิงหยางเป็นน้องเขยคุณเหรอ
อืมก็น้องสาวฉันจงเสวียฉีเป็นคู่หมั้นของมันเพราะงั้นมันก็ต้องเป็นน้องเขยฉันสิ พูดไม่ได้ ห้ามพูดเด็ดขาด เพราะเสี่ยวหัวไม่ให้พูด
มีเมียแล้วจริงด้วยแต่เข้าใจผิดคน
มือถือเครื่องเก่าพังแล้วใช่ไหมเนี่ยทำไมทิ้งเหอยังไม่ติดต่อมาอีกเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ไม่ได้ ต้องไปดูหน่อยแล้ว
ประธานจง ประธานจง
พี่คาย พี่คาย พี่คาย
สองคนนี้เมากันหมดแล้วใช่ไหม แล้วตอนนี้จะทำยังไง
ทำตามแผนเดิม คุณมาทำอะไร
ผมเห็นว่านานแล้วยังไม่ออกมากัน เลยคิดว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
โชคดีที่หมูสองตัวนี้เมาแล้ว ไม่งั้นเข้ามาแบบนี้เป็นเรื่องแน่
ซ่งทิงเหอ นี่คือผู้ช่วยที่เธอหามาเหรอ อย่าพาฉันไปตายด้วยกันแล้วกัน
หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว รีบเอาหมูสองตัวนี้ออกไปซะ
เวนเอ้ย ปกติดูไม่เห็นหนักเลย ดื่มเหล้าทำไมหนักขนาดนี้ ยังกับหมูไม่มีผิด
แล้วตอนนี้ทำไงดี แก้ผ้าหมดเลยเหรอ
ฉันเอง
เออเดี๋ยวก่อน ผมเอง พวกคุณออกไปก่อน ออกไป ออกไปสิ
ตายละซ่งทิงเหอ ใช้ได้นี่นะ ไปหาหนุ่มแบดบอยมาจากไหนกันยะ
นั่นสินั่นสิ ตอนเขาวิ่งเข้ามาฉันตกใจมากเลย
ตายละ เล่ามาเลยนะ ไปหาหนุ่มน้อยที่แซ่บแบบนี้มาจากไหนอย่างนั้นเหรอ
นี่คิดเรื่องจริงจังกันบ้างได้ไหมเนี่ย เสร็จแล้วเหรอ
มาดูเอง
ฮะ
อี
จัดท่าแบบนี้
พระเจ้า
ดูมีประสบการณ์ดีนี่
เปล่าซะหน่อย
นี่
ฮะ
จะเป็นตากุ้งยิงไหมเนี่ย โอ้พระเจ้า แต่จงเฉิงเนี่ยไขมันเต็มตัวเลย
อีฉันไม่ถ่ายแล้ว ม่านฉีส่งให้ฉันที่หลังหน่อยนะ
เออ
ถ่ายกันเสร็จหรือยังอะ
อ่าเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะขอถ่ายวิดีโอด้วย
พอได้แล้วมั้ง พวกเราไปกันเถอะพวกเขาตื่นจะแย่เอา
รูปขนาดนี้พอได้แล้ว มือถือแปดเปื้อนหมด
งั้นก็ได้ เลิกงาน
ไปกันเถอะ
ไปกัน
ฮ่าหมูสองตัวนั่นหนักชะมัดเลย พรุ่งนี้ต้องไปสปาคลายกล้ามเนื้อหน่อย เซินซิงหยาง เมื่อคืนทำให้ฉันตกใจหมดเลย
จากนี้ผมจะขยันหาเงิน จะไม่ให้คนพวกนี้รังแกคุณอีก
กำลังเปิดใช้บทละครฉากไหนอีกเนี่ย ซิงหยาง สำหรับเรื่องบางเรื่อง ไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นหรอกนะ คนที่อยากรังแกฉัน ยังไม่เกิดเลยมั้ง
ไม่คิดเลยว่าเด็กสาวพวกนี้จะเปิดกว้างเบอร์นี้ไหล่เล็กๆนี่ อืม นุ่ม เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย น้องสาวฉันจงเสวียฉีเป็นคู่หมั่นของมันน่ะ
เออคือฉันฉันเหนื่อยมากเลยจะไปพักแล้ว คุณออกไปก่อนนะ
อ๋อเออ
คุณออกไปก่อน ออกไป ซ่งทิงเหอนะซ่งทิงเหอ เธอเมามากเลยใช่ไหมเนี่ย สมองขาดสติไปแล้ว ถ้าเกิดเขาจำได้ขึ้นมาแล้วก็ ต้องการอาชีพก็จะมีอาชีพ ต้องการครอบครัวก็จะมีครอบครัว อย่าผลักตัวเองตกหลุมเลยจะดีกว่า
เมื่อคืนดื่มไปเยอะขนาดนั้นท้องเสียหรือเปล่า ดื่มนมหน่อยไหม ทิ้งเหอะผมรู้แล้ว
คุณรู้อะไร
รู้ว่าก่อนจะสูญเสียความทรงจำผมต้องทำอะไรผิดต่อคุณแน่ๆ
ฮะ
ถึงผมจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่การที่คุณรักษาระยะห่างผมรู้ว่าต้องทำอะไรผิดต่อคุณ จนทำร้ายคุณแน่ แต่คุณก็กัดฟันทิ้งผมไปไม่ได้คุณเลยอดทนกับผมขนาดนี้
จริงปะเนี่ยพี่ชาย นี่มันฉากไหนอีก ละครสั้นน้ำเน่าแบบนี้ คิดบทพูดเก่งขนาดนี้ จะเป็นดาราไปทำไม เป็นนักเขียนบทดีกว่า
คุณวางใจได้ไม่ว่าอดีตจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไร ผมจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป
<laughs>
ส่งทิ้งเหอ